สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าน้องจุ้มเหม่ง เขาจะทำตัวเหมือนกับว่าซ่าเหลือเกินนะคะ ที่อยู่นอกบริเวณตึกนะคะ แต่บริเวณภายในตึกนี่ไงคะ ผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> น้องจุ้มเหม่งเขาจะไม่เข้ามาวุ่นวายในตึกเลยนะคะ นอกจากว่าเป็นบ้านของคุณยายค่ะ เป็นบ้านของเขาเขาจะเข้าค่ะ แต่ตึกนี้จุ้มเหม่งไม่เข้ามานะคะ ถึงแม้จะเปิดอยู่เขาก็ไม่เข้านะคะ แต่เจ้าของที่แท้จริงก็คือเสือน้อยนี่แหละค่ะ เขาจะทำตัวสบายๆ จะอยู่แบบสบายเลยล่ะค่ะ ที่บริเวณตึกนี้เขาจะเดินไปทุกที่ที่มาดไปนะคะ เสือน้อยก็จะตามแทบทุกฝีก้าวเลยค่ะ นี่ก็ขึ้นไปชั้นบนนะคะ เขาก็ตามขึ้นไปนอนรอค่ะ จนกว่าเราจะทำงานเสร็จโน่นนะคะ เขาจะตามลงมาค่ะ <laughs> ไปถ่ายใกล้ๆเขา เขาก็จะเล่นกล้องค่ะ <laughs> เสือน้อยเป็นมิตรกับทุกคนนะคะ เป็นแมวที่ไม่ดุค่ะ เขาน่ารักทุกคนรักเขาค่ะ ลงมาด้านล่างนะคะ ช่วงที่น้องหมาจุ้มเหม่งไม่อยู่ ก็จะมีนกพิราบนะคะ มาคอยหาอาหารกินนะคะ ส่วนมากเขาจะมาคอยเก็บกินเศษอาหารของน้องเสือน้อย เสือน้อยก็จ้องตาไม่กระพริบเลยล่ะค่ะ <laughs> นกพิราบก็กินอย่างระมัดระวังค่ะ <laughs> ตกใจนิดนึงก็คอยแต่จะบิน มีลูกค้าเดินมาน้องก็บินหนีไปค่ะ นกพิราบพวกนี้ก็แปลกนะคะ เขาไม่กลัวมากนะคะ เขาจะเดินเข้ามาอย่างใกล้เลยค่ะ เขาคงจะรู้ว่ามาดไม่เป็นอันตรายต่อเขานะคะ ให้ดูสิคะเดินเข้ามากินอาหารใกล้ๆนี่เองค่ะ จริงๆแล้วนกพิราบก็เป็นสัตว์ที่น่าสงสารนะคะ ก่อนหน้านี้ เคยเป็นสัตว์เลี้ยงเบอร์หนึ่งเหมือนกันนะคะ เคยเป็นนกพิราบสื่อสารนะคะ <laughs> มาดโยนอาหารเม็ดของน้องแมวให้อีกค่ะ ปกติแล้วมาดก็ไม่ได้ให้อาหารนกพิราบเหล่านี้นะคะ เพราะว่าเกรงว่าเขาจะพาพรรคพวกมาเยอะแยะนะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดความสกปรกน่ารำคาญแก่ลูกค้านะคะ ก็น้องก็จะมาคอยกินอาหารของเสือน้อยที่กินไม่หมดนะคะ จนเขาคุ้นเคยนะคะ คงจะมีหลายบ้านนะคะที่ได้รับความเดือดร้อนจากมูลของนกพวกนี้นะคะ จากที่เคยเป็นนกพิราบสื่อสาร ถูกเลี้ยงดูเป็นอย่างดีนะคะ เป็นน้องนกที่เชื่องมากเลยค่ะ นกพิราบนะคะ รู้สึกว่าเขาจะมีความฉลาดพอตัวนะคะ หลังจากที่ถูกปล่อยให้เป็นอิสระนะคะ ให้หากินเองนะคะ น้องก็รู้จักเอาตัวรอดเป็นอย่างดีค่ะ โชคดีนะคะที่นกพิราบเหล่านี้นะคะ ไม่ได้อาศัยอยู่ที่ตึกของม่านนะคะ ก็เลยไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรให้นะคะ เพียงแต่มาขอกินอาหารแมวบ้าง เป็นครั้งคราวเท่านั้นเองล่ะค่ะ มีไม่เยอะนะคะ ก็จะมากันแค่นี้แหละค่ะ เพราะว่าเขาจะกลัวน้องหมาจุ้มเหม่ง แล้วก็กลัวแมวเสือน้อยด้วยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยมีตัวไหนกล้ามาเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้รู้สึกจะคุ้นมากนะคะ แล้วเขาก็สวยด้วยค่ะ ดูท่าเดินของเขา ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมน่ารักนะคะ ดูดูก็เพลินดีเหมือนกันค่ะ ถ้าหากว่าไม่เป็นที่น่ารำคาญมูลของเขานะคะ เขาก็คงจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ นกพิราบเนาะ ลูกค้าเดินมาบินไปจ้อย <laughs> วันนี้รู้สึกเสือน้อยจะเป็นแมวที่มีมารยาทดีมากนะคะ ไม่กวนแม่เลย ไม่กวนนกเลยค่ะ